สวัสดีค่ะ ฝนค่ะ วันนี้ฝนจะมาแชร์สกินแคร์ดีๆ ที่เริ่มใช้ได้สักระยะหนึ่ง เนื่องจากช่วงนี้เป็นหน้าหนาวเนาะก็แบบรู้สึกว่าผิวแห้งเป็นขุย อันนี้คือฝนยังไม่ลงสกินแคร์ตัวนี้เลยค่ะ SANA Extra Moist Gel ปกติเราจะได้ยินคำว่า 3 in 1 2 in 1 แต่อันนี้เป็น 6 in 1 ค่ะ ก็คือรวม 6 ขั้นตอนการบำรุงผิวอยู่ในนี้ เซรั่ม โลชั่น day cream night cream เป็นครีมน้ำนมด้วย แล้วก็อันนี้เป็นน้ำนมจากน้ำนมถั่วเหลืองเลยนะคะ สกินแคร์ที่สามารถใช้เป็น sleeping mask ไปเลยก็คือในวันขี้เกียจก็ใช้ได้เลย จะค่อนข้าง เป็นเจลมากเลยนะคะตัวนี้ คือเขามีความแน่นมากในแบบ เนื้อเจลเขา แน่นมากจริงๆค่ะ เวลาเราใช้เป็น sleeping mask มันจะดีมากเลย เพราะว่าคือเขาเป็นเจลแต่เข้มข้นมาก เดี๋ยวฝนให้ดูว่าเวลาใช้กับหน้าเป็นไง เพราะอันนี้ฝนยังไม่ลงสกินแคร์เลยเนาะ ตัวนี้จะเป็นสารสกัดเข้มข้นจากน้ำนมค่ะ แล้วก็มีไอโซฟาโดนด้วย แล้วก็เหมือน เขาจะทำให้ผิวเต่งตึงมากขึ้น ความชุ่มชื่นนี่ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเขาเป็นเนื้อเจลเขาซึมเข้าหน้าได้ดีมาก ใช้แล้วจะรู้สึกว่าหนึบๆที่หน้านิดเดียวคือน้อยมากเลยนะคะ แล้วก็ซึมไปแล้ว ตอนนี้ครีมซึมไปแล้ว แต่ยังรู้สึกว่าผิวแบบเด้งๆอยู่ นี่เป็นกล่องเขาเลยที่เขาให้มา ก็เป็นแพคเกจจิ้งตัวเนี้ย คือแทบจะไม่มีภาษาไทยเลยเขาบอกว่าเป็น ครีมบำรุงหน้ารวม 6 ขั้นตอนบำรุงผิวไว้ในกระปุกเดียว เพื่อผิวหน้าที่เนียนนุ่มดูอิ่มเอิบเนื้อเจลเข้มข้น อุดมด้วยสารสกัดจากถั่วเหลือง มีไอโซฟลาโวน ช่วยให้ผิวกระชับเต่งตึงดูอ่อนกว่าวัยอยู่เสมอ วันนี้ฝนไปก่อนนะคะกับผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Sana โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ